คุณผู้ชมครับวันนี้ เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งที่เขามีความสามารถที่มากมายทีเดียวนะครับทุกๆครั้งเวลาผมเห็นผลงานเขาวิธีการนำเสนอของเขาเขาค่อนข้างเป็นสุภาพบุรุษที่ถ่อมตนมาก เป็นผู้ชายที่น่าค้นหาเพราะผมมองเขาตลอดเวลาผมดูจากเวลาเขาจัด YouTube ของเขา เขาเป็นคนรอบคอบเขาคิดลึกเขาคิดเยอะ แต่ในเวลาเดียวกันผมว่าน่าค้นหาวันนี้ผมก็มีโอกาสมาคุยกับเขาเขามาเล่นหนังเป็นพระเอกหนังเรื่องใหม่ซึ่งหนังเรื่องนี้น่าสนใจฮะสุสานคนเป็นสำหรับผมผมเป็นแฟน ฉบับละครมาก็โตมากับการดูละครเรื่องนี้แล้วก็ทุกๆเวอร์ชันก็มีความขลังในตัววันนี้นะครับเรามีโอกาสได้มาคุยกับคุณแก๊ป ธนเวทย์ครับ
ครับ
สวัสดีครับแก๊ปครับ
สวัสดีครับผม
เราจะเริ่มต้นยังไงกันดีว่าถ้าเราบอกว่าแก๊ป ธนเวทย์เนี่ย หลักๆเราเป็นนักแสดงเราเป็นยูทูบเบอร์เราเป็นสถาปนิก
ครับ
แก๊ปมองตัวเองอย่างในในด้านใดหรือมันคือ balance ที่แล้วแต่เราปรับเวลาของเรา
อืม ใช่ครับ ผมคิดว่าก็ อยู่ที่ ที่ balance ว่าเราปรับยังไงอะครับ แต่ว่า เอ่อ ถ้าเกิดจะใช้คำกลาง ๆ ผมก็ใช้คำว่าดีไซเนอร์ได้ คือจริง ๆ ผมเรียนจบสถาปัตย์มา แต่ว่าจะไม่ได้จบมาในสายงานที่เป็นสถาปนิกโดยตรงครับ จะเป็นสายงานที่เป็นดีไซเนอร์มากกว่า แล้วก็รู้สึกว่า เอ่อ อย่างการออกแบบไม่ว่าจะเป็น product เป็นกราฟิก อะไรเงี้ย คือดีไซเนอร์แน่ ๆ พอเรามาทำงาน Content Creator อะ ผมว่ามันก็มีเรื่องของการดีไซน์อยู่ในนั้น แม้กระทั่งพอมาทำเรื่องของการแสดงอะ ผมว่ามันก็สามารถใช้คำว่าดีไซน์ได้เหมือนกัน เออ มันก็คือวิธีการในการที่เราออกแบบการแสดง หรือว่าการถ่ายทอด character ออกมา อย่างเงี้ยครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็น หนึ่ง คำกลางที่น่าจะใช้ได้ในหลายสาขาอะครับ
แสดงว่าถ้าชีวิตเราเริ่มต้นจากเส้นทางที่เรามองตัวเราเองเป็นดีไซเนอร์
อืม ครับ
การออกแบบนั้นเป็นความคิดที่เรามีมาตั้งแต่เด็กไหมหรือว่าตอนที่เรา
อืม
entrance เข้าไปเรารู้สึกว่าเนี่ยจะเป็นสาขาที่เราอยากจะเรียน
ครับ เอ่อ ตอน ตอนนั้นไม่ชัดเจนครับ ผมว่าปัญหาอย่างหนึ่งก็คือ เอ่อ การแนะแนวของ ของบ้านเราอาจจะไม่ได้ดีมาก อย่างเงี้ย ทำให้เราไม่ได้เห็นภาพว่าแบบ เอ่อ ในท้ายที่สุดเราควรทำอะไร อย่างเงี้ยครับ ตอนนั้นเราก็จะใช้วิธีการเหมือนหลาย ๆ คนที่แบบ เอ่อ ใน อย่างเพื่อนผมอะเคยคุยกันแล้วก็แบบ เฮ้ย เราใช้วิธีการตัดในสิ่งที่เราคิดว่าไม่ใช่ออกไป เช่น สมมุติถ้าช่วง ม.ปลายเราแบบ อื้อฮือ เคมี ชีวะ เราไม่ work ไม่รอดเลย อย่างเงี้ย เราก็จะหันไปเลือกสายที่มันดูน่าจะใช่กับเรามากกว่า อืม ซึ่งผมก็เป็นอย่างนั้นครับ เคมีชีวะผมไม่ได้เลย
แต่แต่รู้ใช่ไหมครับว่าพอเราพูดถึงเรื่องราวของการเป็นดีไซเนอร์
ครับ
มันไป ล้วงลึกเข้าไปในโลกแห่งจินตนาการเพราะเราต้องคิดว่า
อืม
ถ้าถ้าเราหลับตาเราต้องมองทุกอย่างเป็นสามมิติหมด
อืม
ว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเป็นยังไง
<clears throat> ครับ
มันมันเป็นธรรมชาติของเราหรือว่านั่นเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของเราเวลาเรามองบางอย่าง
อืม จริงๆไม่ไม่ไม่กล้าบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งเลยแล้วแล้วตอนเด็กๆก็ไม่ได้รู้สึกว่าเรามีความสามารถด้านนั้นด้วยนะครับที่ที่ผมรู้สึกอย่างเดียวคือผมผมแค่คิดว่าผมชอบวาดรูป
อ่า
อ่าแล้วก็เราก็เลยเลือกที่จะโอเคการเอนทรานซ์สถาปัตย์ตอนนั้นมันก็บอกเราว่าเออมันต้องสอบเรื่องความถนัดวาดรูปแต่เอาจริงๆแล้วพอเข้าไปเรียนน่ะรู้เลยว่าจริงๆการวาดรูปไม่ใช่สิ่งสำคัญของคณะนี้เลยครับอืมสิ่งสำคัญมันคือเรื่องของเอ่อ thinking เอ่อกระบวนการวิธีการคิดมากกว่าว่าแบบเอ่อคุณใช้การวาดรูปเนี่ยแค่จะนำเสนอถ่ายทอดให้คนเห็นว่าโอเคไอเดียเราเป็นแบบนี้นะแต่ถ้าสมมติไอเดียเราห่วยอะฮะต่อให้เราวาดรูปสวยแค่ไหนสิ่งที่มันออกมามันก็ไม่ work อยู่ดีอะครับอืม
แล้วอะไรทำให้บทบาทจากดีไซเนอร์เปลี่ยนไปสู่ทิศทางอื่น
อืม
มันเกิดเหตุการณ์อะไรในชีวิตหรือว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่มาตามธรรมชาติอย่างที่ไม่มีใครคาดคิด
เอ่อผมคิดว่าคงคงผสมผสานกันนะครับเพราะว่าตอนจบมาเนี่ยเอ่อสมัยที่ ผมเรียนอยู่ดีกว่าครับเอ่อตอนที่ผมเรียนอยู่เนี่ยผมรู้สึกได้ว่าผมอะ เริ่มชอบในการแสดงแล้ว
อืม
คือคณะสถาปัตย์เนี่ยก็จะมีเอ่อการเล่นละครเวทีจะเป็นสายแบบฮาๆหน่อยอะครับ entertain หน่อยเงี้ยตอนนั้นเรารู้สึกว่าเออทำไมเราถึงอยากจะไป try out ไป casting อะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกชอบที่จะได้ express ความรู้สึกอะไรบางอย่างออกมา เหมือนผมจะชอบดู เอ็ม วี ผมจะชอบ เอ่อมี feeling เหมือนหลายๆคนแหละครับที่บางทีเราเดินไปตามท้องถนนเราแบบใส่หูฟังเราเดินไปแล้วก็จินตนาการถึงอะไรบางอย่าง feeling ของเราหรือแบบเอ่อมอาจจะไม่ถึงขั้นแบบสมัยก่อนที่ เอ็ม วี จะต้องมีแบบเข้าไปอยู่ในห้องน้ำแล้วเปิดฝักบงฝักบัวแล้ว <chuckles> ทำ feel อะไรอย่างเงี้ยมันไม่เป็น feel เบอร์นั้นนะครับแต่ไอ้คำว่าทำ feel เนี่ยเราจะเราจะมีเวลาเรามองอะไรบางอย่างเรารู้สึกว่าเออมันมีห้วงอารมณ์ที่เราเข้าไปอยู่กับสิ่งนั้นน่ะแต่ผมก็ไม่สามารถจะบอกได้โดยตรงนะว่าแค่นี้เหรอที่มันมันคือการที่คุณทำให้อยากจะมาอยู่ในในวงการหรืออยากจะแสดงอะไรเงี้ยแต่แค่ว่ามันคงเป็นเศษเสี้ยวอะครับที่ถ้าเกิดจะพยายาม ปะติดปะต่อเพื่อตอบคำถามอาจจะเป็นอะไรประมาณนี้ครับ
แล้ว ถ้าเราจำได้ณเวลานี้ผลงานชิ้นแรกที่เราเข้าสู่วงการเนี่ยมันคือผลงานอะไรโฆษณาหนังละคร
อือฮึ ถ้าเป็นชิ้นแรกแบบ เอ่อ ผมอาจจะย้อนไปเป็น เป็นช่วงของการที่ผมเล่นละครเวทีแล้วกันครับแต่ว่าตอนนั้นมันจะเป็นกลุ่มละครอิสระนะครับอืมก็คือในช่วงที่ผมเอ่อเรียนจบมาเนี่ยผมมีโอกาสเหมือนไป เอ่อทำงานเขียนบทสั้นๆแล้วก็ได้ไปเจอกับพี่คนหนึ่งซึ่งเขาทำอยู่กลุ่มละครเวทีเขาก็บอกอ้าวอยากเล่นละครเหรอมาสิเดี๋ยวมา ซึ่งเอ่อกลุ่มละครเวทีที่ผมไปเล่นเนี่ยจะเป็นเหมือนกลุ่มละครอิสระครับ ก็จะเล่นกันแบบไม่กี่คนแต่ว่าเอ่อกลุ่มละครเวทีอิสระเนี่ยเขาก็จะมีอย่างเช่นงานเทศกาลละครกรุงเทพอย่างเงี้ยครับอืมเราก็จะมีโอกาสได้ไปเล่นเอ่อเวลาเล่นก็อาจจะเล่นในร้านอาหารร้านเหล้าตามพระท่าพระอาทิตย์อะไรเงี้ยครับแล้วก็คนดูหลักสิบคนอะไรเงี้ยครับ
ประสบการณ์ช่วงนั้นมีความสุขไหมมันเป็นโลกใหม่ไหมไม่มีความรู้สึกยังไง
อืม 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 ผมรู้สึกว่ามันเป็นการทำตามสิ่งที่เราอยากทำมากๆแล้วก็ ผมก็จะใช้เวลาหลังจากที่ผมทำงานประจำ ตอนนั้นผมทำงานประจำเป็น graphic design อะครับ แล้วก็เราก็จะนั่งรถเมล์ไปซ้อมอะไรเงี้ยอืมอยู่ประมาณนี้ครับ ซึ่งตอนนั้นอย่างหนึ่งที่เราจำได้เลยคือแบบมันไม่ได้มีเรื่องของเอ่อตัวเงินหรือความสำเร็จอะไรเท่าไรเลยครับเราแค่เอ่อ fulfill เราว่าแบบเฮ้ยเราได้เล่นแล้วได้เล่นในแบบที่มีบทแล้วมีอะไรให้เราพูดแล้วเอ่อมี air time หรือช่วงเวลาที่ได้อยู่บนละครเวทีได้มีตัวตนเพราะว่าเอ่อเวลา production ของกลุ่มละครเวทีอิสระเนี่ยครับนักแสดงจะไม่ได้เยอะมากแล้วแต่ละคนก็จะมีบทบาทกันเต็มที่
มันเป็นความรู้สึกการแบ่งปันหรือมันเป็นความรู้สึกของการขยายจินตนาการแห่งพื้นที่ของเราเองให้เรามองเห็นว่า
อืม
เอ๊ะ จริงๆเราก็ทำได้นะ
อืมตอนนั้นตอนนั้นก็ยังไม่กล้าบอกว่าเราทำได้ไหมเพราะเรารู้สึกว่าเรายังทำได้ไม่ดีครับอืมแต่แค่ว่าอ่าเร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 ิ่มรู้สึกว่าเราได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของของมันแล้วอืมแล้วก็เราได้เรียนรู้ไปด้วยเพราะว่าในในการเล่นแต่ละเรื่องแต่ละ production เนี่ยครับก็จะมีเหมือนได้เวิร์กช็อปไปด้วยอย่างเงี้ยครับ
แล้วก้าวต่อไป
อืม
หลังจากละครอิสระก้าวต่อไปคืออะไร
อืมก็เริ่มมีโอกาสได้ไป cast ภาพอ่าภาพยนตร์เริ่มมีโอกาสได้ไป cast โฆษณาเริ่มมีประตูบานอื่นๆที่เปิดให้เรามากขึ้นใช่ทั้งที่ตอนแรกอย่างที่บอกครับว่าผมรู้สึกเลยว่าเอ่อผมอาจจะไม่ได้อะไรที่มันดูเอ่อเป็นในเชิงเอ่อตัวเงินหรือสิ่งที่หลายคนรู้สึกกันว่าแบบเฮ้ยไปเล่นแบบนี้ได้อะไรคือถามว่ามันมีมีมี
เปิดขึ้นมา
budget ที่เขามีให้นะครับแต่อาจจะไม่ได้เยอะในในขนาดที่หลายๆคนอาจจะเกิดคำถามเหมือนกันว่าแบบว่าสิ่งที่เราได้คืออะไรแต่ผมรู้สึกว่าตอนนั้นน่ะมัน work มากในแง่ที่กลายเป็นว่ามันเกิด connection เกิดการเชื่อมต่อเกิด linkage อะไรบางอย่างที่นำพาเราไปสู่สิ่งต่างๆครับ
แล้วตอนนั้นมันกระทบงานประจำของเราไหมในฐานะดีไซเนอร์
อืม ไม่ไม่ได้กระทบมากครับถือว่ายังสามารถจัดสรรเวลาได้แล้วก็เอ่อสิ่งที่มันนำพาผมไปอย่างหนึ่งเลยก็คือผมอะมีโอกาสได้ไป cast หนังเรื่องแปดวันแปลกคนซึ่งอันนั้นน่ะถือว่าเป็นเอ่อหนังเรื่องแรกเหมือนกันนะครับอย่างอย่างเป็นอย่างเป็นทางการก็คือเหมือนมีอาจารย์แดงอะครับอาจารย์แดงกิตติศักดิ์สุวรรณโภคินเขาเขามาดูละครเวทีแล้วเขาก็แบบเออคนนี้น่าสนใจนะลองไป
ใช่ ครับ
cast ดูหน่อยไหมอย่างเงี้ยครับ แล้วนั่นแหละครับทำให้ผมก็ได้ได้บทเป็นคุณหมอหนุ่มในแปดวันแปลกคน
นั่นถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนอย่างเป็นทางการไหม
จริงๆก็ก็ยังไม่นะครับเอ่อตอนนั้นมันเหมือนกับว่าเราก้าวเข้าไปนิดหนึ่งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไม่มีงานอะไรต่อเราก็จะใช้วิธีการว่าแบบผมก็จะกลับมาเหมือนกับว่ามีมีงานประจำอะครับก็คือการเป็น Graphic Designer เป็นครีเอทิฟโฆษณางานประจำของเราเนี่ยฝั่งหนึ่งเราจะยึดไว้อยู่ตลอดแล้วถ้ามีโอกาสไป cast ก็จะไปอ่าถ้าไม่มีช่วงไหนว่างก็กลับมาก็จะเป็นแบบข้ามสองฝั่งอยู่อย่างเงี้ยครับ เอ่อจนมีอยู่จุดหนึ่งก็คือผมมีโอกาสได้ไป cast ของทาง Polyplus อืม โพลิพลัสก็คือหานักแสดงที่จะไปเล่นละครครับ ตอนนั้นจริงๆเราก็อายุเยอะแล้วเหมือนกันฮะแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเออเราไม่น่าจะได้แล้วแหละแต่แต่เราก็ไปเพราะว่าเรายังเรายังสนใจมี passion ด้านนี้อยู่ฮะแล้วก็ทำให้โอเคได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในโพลิพลัสแล้วก็นำมาสู่การได้ได้เล่นละครอะไรอย่างเงี้ยครับ
ระยะเวลาหลายปีไหมฮะ กว่าจะถึงจุดของ Polyplus
เอ่อก็หลายปีอยู่เหมือนกันนะครับถ้าเทียบกันก็น่าจะมีสัก สามสี่ ปีครับหลังจากเรียนจบ
แต่ว่าถ้าถ้าสังเกตดูตามเส้นทางแล้ว เราเป็นคนพยายามสร้างความสมดุล แล้วพยายามที่จะจัดการมันให้อยู่ในระดับที่สามารถจัดการได้
ประมาณนั้นอาจจะต้องบอกว่า basic ผมผมค่อนข้างจะเป็นคนที่เหมือนเราอยากจะมีจุดปลอดภัยหรือจุดสบายใจของเราอะครับคล้ายๆกับว่าไม่ว่าจะเป็นการเรียนการสอบการอะไรก็ตามแต่ผมจะอยากเซตให้ผมอยู่ในพื้นที่ที่แบบต่อให้แย่แค่ไหนเราจะไม่ตกต่อให้แย่แค่ไหนมันจะไม่เลวร้ายไปกว่าบาร์ที่เราเซตไว้ดังนั้นสิ่งหนึ่งในแง่การทำงานของผมอะถ้าผมเห็นว่าจุดที่เราจะไปมันไม่มั่นคงเราจะมีอีกจุดหนึ่งที่มันมั่นคงกว่ารองรับเอาไว้ถ้าสมมติเราตกจากตรงนั้นเราจะยังสบายใจอยู่ว่าแบบมันไม่ได้ worst ไปแบบแย่สุดเลยอะไรเงี้ยครับ
เอาละ ตอนนี้พอเราอุ่นเครื่องกันละ เราก็จะ speed up ขึ้นมา
ครับ
อะไรทำให้แก๊ปเข้าสู่การเป็น creator ของ YouTube
เอ่อ
อะไรเป็นสิ่งที่จุดประกาย มันเป็นเพราะแฟชั่น เพราะว่าเราต้องการแบ่งปัน เราต้องการที่จะใช้ความรู้ประสบการณ์ของเราให้มีคุณค่าต่อผู้อื่น
อืม
มันเป็นมุมมองไหนในความรู้สึกตอนนั้น
ครับถ้าถ้าเอาแบบตรงไปตรงมาเลยที่ผมก็ก็เคยเล่าในในในหลายๆรายการก็คือเอ่อเริ่มจากผมอะเป็นพิธีกรรายการบ้านและสวนก่อนครับแล้วก็
ผมดูอยู่ตลอด
<chuckles> ครับแล้วก็พอมีการเปลี่ยนแปลงพิธีกรครับตอนนั้นผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราน่าจะสามารถทำช่องเองได้นะเพราะเรามองจากรูปการเหมือนมองในเชิง marketing แล้วครับเราเราเรารู้สึกว่ามีคนจำเราได้แล้วก็ลูกค้าเองก็ยังจำเราได้ครับผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าผมจะทำช่องอะไรสักช่องหนึ่งอะเราลองต่อยอดจากตรงนี้เลยดีไหมแล้วก็ในช่วงเวลานั้นเนี่ยเป็นช่วงที่งานละครก็เริ่มน้อยลงงานแสดงน้อยลงคนเริ่มมาทำออนไลน์กันแล้วแต่ยังไม่เยอะมากผมก็เลยมองว่าเฮ้ยงั้นเราลองเริ่มดูเลยดีกว่าแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงก็นั่นแหละครับเป็นจุดที่เริ่มต้นว่าแบบโอเคเราตั้งต้นด้วยสิ่งสิ่งนี้ว่าเราอยากจะให้มันเป็นหนึ่งงานที่สามารถจะเลี้ยงดูเราได้แต่ว่าพอทำไปเรื่อยๆฮะมันก็มีสิ่งที่ผมใช้คำว่าแบบเราเชื่อมั่นหรือเรารู้สึกแบบเอ่อไม่ไม่อยากใช้ถึงขนาดศรัทธานะฮะแต่แบบผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผมทำอยู่มันมีประโยชน์กับคนหลายๆคนเมื่อมันมีคำนั้นนะฮะว่ามันมีประโยชน์มันมีคุณค่าปุ๊บแล้วมันมันก็จะกลับมาสู่คำที่พี่เฮนรี่บอกว่าแบบอยากจะแบ่งปันหรืออยากจะแชร์เพราะเราเชื่อว่ามันเป็นองค์ความรู้มันเป็นสิ่งที่มันมีคุณค่าและคนไปใช้ต่อได้ครับอืม
ในช่วงระยะเวลาที่ทำ YouTube เนี่ยแก๊ปคิดว่าได้อะไรคืนมากับสิ่งที่เราแบ่งปันไป เป็นความรู้ในแต่ละแต่ละคลิปแต่ละคลิปที่ไป
อืม
หรือก็ไม่ได้คิดตรงนั้น
ครับ
เพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เราตั้งมั่นแล้ว เราก็จะทำมันให้ดีที่สุด
อืม เอ่อคิดว่าผมผมตั้งใจทำให้ดีที่สุดในทุกๆการทำคอนเทนต์เราก็พยายามที่จะคิดรอบด้านคิดให้มีประโยชน์แล้วก็ผมจะค่อนข้างกลัวที่สุดคือการที่สิ่งที่เรานำเสนอหรือพูดไปมันผิดเพราะผมรู้สึกว่าในฐานะที่เราเป็นสื่ออะเราต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่เราถ่ายทอดออกไปถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคนคนหนึ่งเขารับในสิ่งที่ผิดไปอะมันอาจจะอยู่กับเขาไปตลอด
อ่า
และเขาอาจจะไปบอกคนอื่นในแบบที่ผิดต่อไปอีกอะมันคือการ spread สิ่งที่ผิดออกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
อืม
อันนี้นี่คือสิ่งที่เราพยายามทำให้เกิดขึ้นนะแต่ถามว่าท้ายที่สุดสิ่งที่เราได้กลับมามันคืออะไรผมคิดว่ามันคืออืมมันคือการที่คนได้ได้เห็นได้เห็นคุณค่าว่างานออกแบบมันมันถูกคิดมาด้วยด้วยสิ่งสิ่งนี้นะแล้วทำไมสถาปนิกหรือว่าราคาที่แพงของการออกแบบมันถึงจำเป็นจะต้องจ่ายอย่างเงี้ยครับอันนี้อันนี้คือส่วนหนึ่งนะฮะ
อืม
แล้วก็ถ้าเป็นถ้าเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันมันง่ายมากๆเลยแล้วแล้วผมแบบรู้สึกทัชมากๆกับสิ่งที่ได้กลับมาเลยคือผมว่าคือเวลาคนมามาบอกว่าแบบเออเขาติดตามแล้วเขาไปมี inspiration หรือมีแรงบันดาลใจในการจะทำบ้านของเขาหรืออย่างเด็กหลายๆคนเลยครับที่เป็นเด็กที่เรียนด้านสถาปัตยกรรมอะครับเขาไม่มีโอกาสที่จะได้เข้าไปดูบ้านสวยๆหรือไม่มีโอกาสได้เห็นหรือไม่มีโอกาสได้เอ่อรับเรื่องราวความรู้จากคนนั้นคนนี้อะครับผมว่าตรงนี้เป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่มันมันทำให้ผมยังมียังมี passion ในการที่จะทำต่อเพราะว่าเวลาเราทำ Content Creator เนี่ยถึงจุดหนึ่งเราเรา burn out อะเรา burn out เพราะเราเราก็จะมีคำถามว่าแบบเอ๊ะไอ้การที่ทำไปอยู่เนี่ยตอนนี้มันมันอยู่
อืมใช่
stage ไหนมันได้อะไรกับเรา
ถูก ถูก
อืมมันจะเริ่มตันหรือมันจะเริ่มมีอะไรบางอย่างแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ผมกลับมาคิดถึงตรงเนี้ยมันอาจจะดูเป็นอะไรที่ดูเหมือนแบบโอ๊ยดูเหมือนจะเท่จังเลยนะอะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกงั้นจริงๆครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำแล้วเรามองในเรื่องว่าแบบมันไปถึงคนนะมันมีพลังจริงๆครับ
ใช่
อืม
มันเป็นเชื้อเพลิง
ครับ
มันมันเหมือนกับที่พี่ทำทุกวันนี้ ตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้ประมาณเกือบสามสิบปี พี่ก็พี่คิดอยู่เสมอว่าการเป็นเป็นการให้ความรู้เป็นวิทยาทาน
อืม
นั่นคือสิ่งที่เราคิดอยู่เสมอ
ครับ
เอาละ
อือฮึ
สุสานคนเป็น
ครับ
ความท้าทายครั้งใหม่ในชีวิต
เราจะเป็นอีกครึ่งหนึ่งของกันและกันตลอดไป
ขอบคุณนะคะชีพ ที่คุณมอบลมหายใจให้ฉันอีกครั้ง
แก๊ปรู้ใช่ไหมว่ามันเป็นการนำเอา ละครทีวีที่มีการสร้างแล้วสร้างมาหลายรอบแล้วแต่ทุกๆรอบก็จะมีอัตลักษณ์แล้วก็มีความเข้มข้นในตัวเองและเป็นตัวละครที่น่าจดจำตลอดเวลา
ครับ อืม ครับ
เป็นเป็นการตีแผ่ถึงความละโมบแล้วก็กิเลสของมนุษย์
อืม ครับ
ที่ที่สะท้อนได้ค่อนข้างชัดเจน
อืม
ตอนไป cast เนี่ยเราคิดว่าเราอินกับบทมันไหมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นมันเป็นตัวละครที่สำคัญมากของเรื่องนี้
<coughs> อืม ครับ
อ่ามันเหมือนกับตัวถ่วงดุล
อือฮึ
ของของเรื่องเลย
ครับ
ที่ให้คนเขวไปทางนี้คิดไปอีกทางหนึ่ง
อืมๆ
อยู่ตลอดเวลาคือตัวพระเอกเนี่ยค่อนข้างจะเป็นพี่เรียกมันว่าในฉบับละครเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้คนดูเขว
อืม อือฮึ
ว่าเอ๊ะสุดท้ายคุณเป็นคนละโมบจริงหรือคุณเป็นคนแค่กิเลสครอบงำคุณเพื่อหวังสิ่งใด
อืม
คือคือตอน cast เนี่ยถึงแม้เราตั้งความรู้สึกนั้นแต่ลึกๆเรามีความรู้สึกไหมว่ามันไม่น่าเหนือบ่าฝ่าแรงเราขนาดเราผ่านเราเราผ่านสืบสันดานมาแล้วเนี่ยซึ่งเราถือว่ามันมันเป็นแนวแบบสากลนะฮะ
อืม ครับ อืม
บน Netflix อย่างเงี้ย
ครับ
มันมันน่าจะหมูมากสำหรับเรามันหมูไหมตอนแคส
อ๋อ ไม่ ไม่หมูอะไรครับ คือผม ผมรู้สึกว่า เอ่อ เวลาขึ้นพรอเจกต์ใหม่ เริ่ม เริ่มหาตัวละครใหม่ ๆ อะ ยังไงก็ไม่มีอะไรง่ายครับ แล้วก็ตอนไป cast เนี่ยต้อง ต้องบอกก่อนว่าผมเองไม่ ไม่เคยดูเวอร์ชันเก่าด้วยครับ
อืม
แล้วก็พอมันเปลี่ยนมาเป็นเวอร์ชันหนังอะ เรารู้อยู่แล้วด้วยว่ามัน มันจะมีความแตกต่าง
ถูก
ครับ ดังนั้นสิ่งที่ตอนไป cast เนี่ยต้องยอมรับว่าเรา เราทำการบ้านจากสิ่งที่เราเห็นแค่นั้น ก็จะเป็นบทแค่ไม่ ไม่กี่ ไม่กี่ตอนอะครับ เอ่อ ไม่กี่ซีน
อืม
ที่เขาจะให้เราเตรียมตัวเพื่อทำ เพื่อทำ cast เอ่อ ซึ่งบทที่เขาให้เราเล่นหลัก ๆ เลยอะ มันจะเป็นบทที่เราจะต้องอยู่กับศพ ช่วงที่เหมือนอารมณ์ประมาณว่า ถ้าเกิดคุณต้องจัดการศพ แล้วก็มีรถสุคนธ์ที่จะมาคุยกับคุณ มีเกิดการ freak out บางอย่าง หรือเวลาอยู่กับศพ ร้อย วัน เริ่มค่อย ๆ ไต่ระดับไปจะเป็นยังไง รวมไปถึงความสัมพันธ์กับรถสุคนธ์ หรือความสัมพันธ์กับ เอ่อ ลั่นทมเป็นยังไงอะครับ แต่สิ่งที่ผมรู้สึกว่าผมอิน ก็คือการที่เราต้องจำลอง หรือว่าจินตนาการว่าการที่เราอยู่กับศพ หนึ่งร้อย วันน่ะ เราจะจัดการจิตใจ หรือเราจะสร้างไอ้มวลสภาวะตรงเนี้ยได้สมจริง หรือได้เหมือนกับเราอยู่ตรงนั้นมากน้อยแค่ไหน ซึ่งตอนที่ผมไป cast อะ ผมรู้สึกว่ามันมีลักษณะของความเป็น Psycho มากกว่าเป็นหนังผีด้วยซ้ำ เงี้ยครับอืม
อืม คำนี้
ครับอืม
คำอธิบายนี้อืมจริง
ครับ
จริง
แล้ว แล้วพอมีโอกาสได้คุยกับทีมอะ ตอนแรกเรารู้สึกเลยว่า เซนส์ของคนที่มันต้องอยู่กับสภาวะแบบเนี้ย มันมีความน่าสนใจว่าแบบเราจะเห็นบางด้านของมนุษย์ที่มันกลายเป็นแบบ พอเรารักกับรสสุคนธ์แรก ๆ มันเป็นแบบหนึ่ง แต่พอทันทีที่คุณต้องอยู่กับรสสุคนธ์ภายใต้ข้อบังคับบางอย่าง แล้วก็มีลั่นทมที่อาจจะมาคอยป่วนประสาทอีกเนี่ย ตัวเรามันจะไปได้ถึงจุดไหน อะไรอย่างเงี้ยครับ อืม
มันก็ค่อนข้างชัดเจนอย่างอย่างที่แก๊ปพยายามอธิบายว่ามันเหมือนกับว่าเวลาเราเวลาเราเข้าพิธีสมรสเนี่ย
ครับ
เราก็จะถ้าถ้าเราดูหนังฝรั่งหนังฝรั่งก็จะบอกว่าในยามทุกข์และยามสุข แต่ว่าอันเนี้ยถ้าเมื่อกี้เราเปรียบเปรยว่าเราต้องอยู่กับคนที่เรารักเราปฏิญาณแล้วว่าแต่งงานกับเขาเนี่ย
อือฮึ ครับ อือฮึ
แต่สุดท้ายเขาต้องจากไปก่อนเราเนี่ย
ครับ
เราต้องเห็นสภาพเขาอีกร้อยวันข้างหน้าเนี่ย
อือฮึ
มันไอไอไอ inner ตรงนั้นน่ะตอนนั้นมันมันมันก็จะแสดงให้เราเห็นถึงธาตุแท้ของตัวเราว่าเรารักเขาที่ใบหน้าหรือรักเขาที่แท้จริงก็คือหัวใจเขานั่น
อา อืม ครับ
ในในส่วนตรงนั้น
อืม
ตอนนั้นดีใจไหมพอเขาบอกว่าได้บทนี้แน่นอนละ
ก็ดีใจมากครับ แต่ก็เป็นการดีใจที่ก็มาพร้อมความกดดันหลาย ๆ อย่างเหมือนกันนะครับ อืม
บทบาทในฉบับนี้ที่เป็นฉบับภาพยนตร์นะตัวหลักที่แก๊ปเล่นเนี่ยคือใคร
อือฮึ
แล้วต้องแสดงออกมาในมุมมองไหน
อืม อ่า ตัวหลักที่ผมเล่นก็จะเป็นคุณชีพนะครับ
อืม
เอ่อ ซึ่งชีพเนี่ยเขาเป็นศิลปิน ก็คือตามในเวอร์ชันหนังอะนะครับ เขาก็จะจบมาจากจิตรกรรม จบมาเป็นศิลปินครับ แล้วก็มีโอกาสได้มาพบเจอกับคุณนายลั่นทม เพราะว่าเหมือนเขามาวาดรูปมาอะไรที่ เอ่อ โรงงานหรือว่าบริษัทของคุณนายลั่นทมอะ หลังจากนั้นก็มีความสัมพันธ์กัน แต่งงานกัน คบกันฉันสามีภรรยา แล้วก็มันเป็น มันเป็นความรักที่ดูเหมือนจะสวยงามนะ แต่ว่าพอผ่านเวลาไปเนี่ย เอ่อ มันมีทั้งความแตกต่างในเรื่องของวัย ความแตกต่างเรื่องสถานะทางสังคม สิ่งที่คนภายนอกมองเข้ามาแล้วก็ตัดสินเราเนี่ย มันทำให้เกิดความรู้สึกหลาย ๆ อย่างที่เราเริ่ม เริ่มรู้สึกว่าสภาวะตรงเนี้ยหรือสถานะที่เราอยู่ตรงเนี้ยมัน มันไม่ได้โอเคกับเราเท่าไร แล้วก็พอถึงวันที่รสสุคนธ์เข้ามาในออฟฟิศ ก็จะเป็นหนึ่งตัวแปรที่ทำให้เราพบว่า เออ มันก็เป็นโลกอีกใบหนึ่งที่มันมีความสวยงามสดใสร่าเริงนะ แล้วเราอยู่กับเขาเนี่ยเราแบบเรารู้สึกว่ารสสุคนธ์เขาทำให้เรามีความเติมเต็มในความที่เรารู้สึกว่าเรา เราเป็นตัวของเราเองมากขึ้น อืม เขาดูเข้ากับเราได้ดีกว่า และนั่นก็จะนำมาสู่สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป
บทบาทนี้ท้าทายขนาดไหน
อืม จริง ๆ สำ สำหรับผมอะ เอ่อ อย่างที่บอกว่าเวลาเราเริ่มอันใหม่อะ เราจะมองว่ามันท้าทายตลอด แล้วก็มันมีความยากในการที่จะต้องหาว่าจริง ๆ แล้วจะเป็นยังไง เอ่อ อย่างเรื่องเนี้ยครับ ถ้าเกิดว่าเรามองชีพในเวอร์ชันก่อน ๆ ที่เป็นละคร เอ่อ ชีพเขาอาจจะมาด้วยความที่แบบ ผม ผมจะคุยกับทางผู้กำกับหรือคนเขียนบทว่าแบบเวอร์ชันเดิมอะเขาจะมีความร้ายค่อนข้างชัดเจนนะอาจจะมาด้วยความโลภตัณหา
อืม
วางแผนฆ่า อยากจะได้มรดก หรือแม้กระทั่งการแบบเอาคนของตัวเองมาตั้งรกรากในบ้านแล้วอะไรเงี้ยฮะ คือมันจะมีความแบบ energy ตรงนั้นที่ค่อนข้างชัดเจนมาก แต่เรื่องเนี้ย เอ่อ จะมีการบิดเรื่องของ ความเป็นความเป็น character แต่ละตัวให้แตกต่างไปครับอย่างตัวชีพเองเนี่ยก็จะถูกบิดให้ไม่ได้เป็นคนที่มาตั้งแต่เบอร์เบอร์แบบร้ายแบบนั้นเราจะเซตให้ทุกอย่างมันอยู่ในแบบสภาวะที่เป็นกลางก่อนดังนั้นผมจะเริ่มจากการที่โอเคเขาเป็นศิลปินคนหนึ่งเขาได้พบเจอกับคุณนายลั่นทมมีความรักปกติแต่อะไรที่ค่อยๆมาทับถมทับถมไปเรื่อยๆฮะแล้วถึงทำให้เขาเปลี่ยนแปลงไปเราจะไม่ได้เริ่มต้นเหมือนอย่างเวลาเราเล่นในสืบสันดานหรืออะไรที่แบบเป็นคนที่อาจจะมาจากปมที่หนักๆมากครอบครัวเลี้ยงดูมาแบบไม่ดีหรือมีอาการทางจิตเวชอะไรแบบนี้เราจะไม่ได้เริ่มแบบนั้นเลยครับ
หนังเรื่องนี้มีฉากไหนที่ถือว่าท้าทายที่สุด
อืม
ในบทของชีพ
จริงๆ
หรือมันจริงๆมันคือทุกฉากที่มันจะ build ถึง climax
ใช่ใช่ครับจริงๆทุกฉากที่ที่ที่ก็จะ build ไปถึงไคลแม็กซ์ครับแต่ว่ามันจะมีฉากง่ายๆที่บางทีผมก็แอบรู้สึกว่ามันเป็นความยากของผมคือฉากที่เป็นฉากรักๆโรแมนติกหวานๆอะไรแบบเนี้ยเออกลายเป็นว่าพอผมแบบกลับมาทบทวนตัวเองผมก็รู้สึกว่าเออเราเราไม่ค่อยได้เล่นแนวใสๆเหมือนกันแฮะ <chuckles> แล้วก็
มันอาจจะเป็นมุมมองใหม่ของเรา
ใช่ครับ แล้วกลายเป็นแบบเออมันมีสิ่งที่เราต้องทำการบ้านกับกับเรื่องนี้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็แปลกดีครับ
ในในทัศนคติของแก๊ปแก๊ปคิดว่าคนที่ได้ชมภาพยนตร์เรื่องสุสานคนเป็นฉบับ
อืม
The Movie แล้วนี่นะฮะ
ครับ
คิดว่าคนดูควรจะได้รับรู้อะไรหรือได้อะไรกลับไป
อืมผมคิดว่าก็คงเป็นการกลับไปอ่าพิจารณาหรือถามตัวเองถึงความสัมพันธ์ที่คุณมีอยู่กับกับคนใกล้ตัวอย่างเงี้ยครับแล้วก็ถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งคุณคิดว่าคุณจะมีความสัมพันธ์ในรูปแบบที่มันผิดความสัมพันธ์เชิงชู้สาวอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเอ่อในการสัมภาษณ์หลายๆครั้งเนี่ยเอ่อประเด็นที่แบบทั้งผู้กำกับหรือว่าทีมงานพยายามจะพูดถึงก็คือจริงๆเรื่องความสัมพันธ์เชิงชู้สาวมันเป็นเรื่องสากลที่เราพบเห็นมันมาโดยตลอดเนี่ยครับแต่ว่าเอ่อผมก็ไม่อยากจะบอกว่าหนังเรื่องนี้มันจะทำให้คนถึงขั้นกลับตัวกลับใจอะไรเลยไหมแต่มันอาจจะเป็นหนึ่งสิ่งแล้วกันครับที่ทำให้เรา
สะกิดเขา
สะกิดเขาว่าแบบเอ่อสุสานคนเป็นถ้าเทียบง่ายๆคือมันคือเหมือนคุณตายทั้งเป็นซึ่งไอ้การตายทั้งเป็นน่ะผมว่ามันเริ่มตั้งแต่แบบ step แรกเลยที่คุณคิดจะทำอะไรบางอย่างผิดเลยต่อให้คุณยังไม่เริ่มทำเลยก็ได้ผมว่าแค่คุณคิดแล้วอะคุณก็จะมีความกังวลบางอย่างแล้วว่าแบบเดี๋ยวคนใกล้ตัวคุณจะจับได้ไหมและทันทีที่คุณค่อยๆถลำไปเรื่อยๆครับผมว่ามันจะเป็นมวลอารมณ์ของการตายทั้งเป็นที่มันวนไปเรื่อยๆเพราะว่าเราไม่ได้กังวลแต่ตัวเราเองบางทีเราหลอนเราเองใช่ไหมครับแล้วเราก็หลอนว่าคนใกล้ตัวเราจะจะทำอะไรกับเราไหมแล้วคนใหม่เขาจะทำอะไรกับเราไหมมันเป็นวงเวียนวงจรที่มันแบบเนี่ยแหละครับมันคือการตายทั้งเป็นที่คุณรู้สึก guilty รู้สึกผิดรู้สึกผิดที่ผิดทางรู้สึกต้องระแวงอะไรตลอดเวลาครับ
แก๊ปมองว่าสุสานคนเป็นฉบับนี้มีความเป็นสากลขึ้นไหม
อืม
ถูกยกระดับให้เข้าสู่วิธีการดูหนังสำหรับคนรุ่นใหม่ไหม
อืมจริงๆนี่เป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่เราอ่าใช้คำว่าเหมือนเหมือนค่อนข้างตั้งธงแล้วก็กำหนด direction เอาไว้ครับเพราะว่าหนังเรื่องนี้ setting ย้อนกลับไปปีสองห้าสามสี่แต่ว่าสิ่งที่เราคุยกันก็คือถึงแม้ costume ถึงแม้ Setting ถึงแม้งาน Scene Design Art Direction ต่างๆ จะเป็นในยุคสมัยเดิม แต่ว่าสิ่งที่เราอยากทำก็คือในแนวทางของการเล่า execution เอ่อ pacing ของหนัง หรือแม้กระทั่ง direction ของการแสดง acting coach ยังบอกตั้งแต่วันแรกๆเลยครับว่าแบบเราต้องเล่นในแนวทางใหม่นะ เพราะว่าจริงๆ คนดูทุกคนผมว่าทุกวันนี้ เสพสื่อหรือได้เห็นอะไรที่มันแบบมันล้ำหน้าไปไกลมากแล้วครับ ดังนั้นเราไม่มีทางที่เราจะต้อง คือเหมือนเราเราเราอาจจะไม่ได้ ถูกรับอนุญาตเลยด้วยซ้ำให้จะทำอะไรที่ยังคงเป็นแบบเดิมอยู่ แล้วก็ถ้าเอาสิ่งที่ผมรู้สึกได้ง่ายๆ แล้วก็หลายๆคนน่าจะรู้สึกได้ง่ายๆ ก็คือเรื่องของ trailer ที่เราเห็นนะผมว่าในเรื่องของ เอ่อมุมกล้อง หรือวิธีการในการออกแบบฉากอะ ทุกคนก็จะเห็นว่าเอ่อ ด้วยภาพด้วยอะไรมันมันค่อนข้างที่จะแบบน่าสนใจมากๆครับ
สุดท้ายนี้ขอให้แก๊ปฝากผลงานภาพยนตร์เรื่องสุสานคนเป็นกับคุณผู้ชมทางบ้าน
ครับก็อยากจะฝากสุสานคนเป็นด้วยนะครับถ้าสำหรับ ในส่วนตัวผมเองก็ถือว่าเป็น ไม่ใช่ภาพยนตร์เรื่องแรกนะฮะแต่ว่าก็เป็นหนึ่งในภาพยนตร์เรื่องเรื่องแรกที่ผมก็เหมือนกับว่ามี มีบทบาทที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับแล้วก็ ไม่ได้เล่นละครมา มานานแล้วเหมือนกันฮะ ก็อยากจะให้ มารับชมความตั้งใจของ ทีมงานเราครับแล้วก็นักแสดงทั้งพี่นุ่นทั้งน้องก้อยนะครับรวมถึงนักแสดงคนอื่นๆก็ ไม่อยากพูดอะไรมากครับ <laughs> แค่อยากให้ทุกคนมาดูกันครับสุสานคนเป็นครับก็ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้ครับ
ในบทบาทของชีพเราก็คงสำหรับคนที่เคยชมภาพยนตร์เรื่องสุสานคนเป็นนะครับเราเองก็คงจะได้เห็นถึงธาตุแท้ของมนุษย์นะครับแต่ในฉบับใหม่นี้เราคงต้องไปพิสูจน์กันว่าสิ่งที่ผู้ชายคนนี้นะครับนั่นก็คือแก๊ปได้กล่าวไว้ถึงบริบทใหม่ของสุสานคนเป็นนั้นเราคงต้องไปพิสูจน์กันในโรง แน่นอนครับพบกันใหม่กับพอดแคสต์หน้านะครับกับขยับแว่นพอดแคสต์ครับ